ช็อกวงการจริงๆ ช็อกวงการหมอลำมากๆนะครับ นั่นก็คือว่าที่นางเอกคนต่อไปนะครับ ที่ถูกวางตัวไว้แล้วเนี่ย ของวงหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ ได้ประกาศยุติบทบาท ลาลงจากสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วมันเกิดอะไรขึ้นพี่น้องครับ คือก่อนหน้านี้เราจะเราจำได้ใช่ไหมว่า ตอนที่นางเอกหลักอย่างนางเอกก้อยชลินีประกาศลงในวันปิดฤดูกาล เขาก็ได้มีภาพปริศนาภาพหนึ่งที่บ่งบอกว่าเนี่ยคนคนนี้แหละจะมาเป็นนางเอกคนต่อไปก็คือเป็นว่าที่นางเอกของสาวน้อยลำเพลินโชว์ในฤดูกาลที่สองใช่ไหมแต่เป็นภาพแค่ข้างหลังครับ
ค่ะ
เป็นภาพแค่ข้างหลังแต่หลายๆคนก็เดาออกเพราะว่าเห็นน้องคนนี้ใส่ชุดนี้อยู่
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วมาถึงตอนนี้นะครับ
ใช่
เอ๊ะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นยังไงสาวไอครับอ่ะมาเลยข่าวว่าข่าวว่ายังไง
อ่ะคือนะคะข่าววันนี้ก็คือเพจเอ่อลำเพลินสตอรี่นะคะได้โพสต์เอาไว้แบบนี้ว่าน้องเดียนัชชา
อ่า ครับ
เอ่อลาลงจากสาวน้อยลำเพลินโชว์เป็นที่แน่นอนแล้วน้องเดียนัชชาพร้อมพ่อแม่ได้เข้าพบบอสโจขออนุญาตลาลงจากสาวน้อยลำเพลินโชว์ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะบอสโจได้ไลฟ์สดแจ้งว่าน้องเดียมาขอลาออกแล้วเมื่อคืนแม้เจ้าตัวยังไม่ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการโดยน้องเดียไม่ได้เซ็นสัญญากับทางบอสโจจึงไม่มีข้อผูกมัดค่าฉีกสัญญาสองล้านบาทนะอย่างไรก็ตามนะคะน้องเดียเนี่ยเป็นศิลปินที่ครบถ้วนความสามารถและหน้าตาถ้าพูดตามภาษาบ้านๆคือพร้อมใช้งานทั้งนี้น้องกำลังได้แสงกำลังมีกระแสหลังไปเปิดตัวที่บ้านน้องอุ๋งอิงในไลฟ์สดมวลอุยมวลอุยปุยบันเทิงศิลป์เอ่อได้การตอบรับอย่างดีมีแฟนคลับติดตามเพิ่มขึ้นแต่เป็นที่น่าเสียดายที่น้องไม่ได้ไม่ได้ใช้โอกาสเนี้ยสร้างตัวตนของตัวเองเส้นทางต่อจากนี้ไม่ว่าน้องจะเดินนะคะเลือกทางเดินเส้นทางไหนเลือกขึ้นคณะใดขอให้น้องประสบผลสำเร็จอย่างที่ใจมุ่งหวังเป็นที่รักของแฟนคลับดังๆปังๆครับแฮชแท็กเดียนัชชานะครับอืม
อืมอ่ะก็สรุปนะครับ ตามข่าวในหลายๆเพจก็ได้ลงไว้ประมาณนี้เหมือนกันว่านางเอกเดียนัชชาเนี่ยก็ได้มีการลงแล้วไปลาบอสโจแล้วนะครับอ่าแต่ว่ายังไม่ได้ออกมาประกาศทางอ่าโซเชียลหรือว่าทางเพจตัวเอง อ่า
ใช่ค่ะ คือตอนนี้เพจน้องยังไม่มีการเคลื่อนไหวแต่แต่ตามที่เพจหมอลำสตอรี่ไอ้ลำเพลินสตอรี่ได้ลงเอาไว้ก็คือน้องเนี่ยยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ
ครับ
แต่ว่าบอสโจได้มีการไลฟ์สดแล้วว่าน้องเนี่ยมาลาแล้ว
อืมอ่ะพี่น้องครับ มันก็คือเป็นเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยจับตามองมากๆ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าน้องเดียณัชชาคือหนึ่งตัวเต็งเลยนะครับ คือหนึ่งคนที่อยู่ในลิสต์รายชื่อที่เขาวางไว้ให้ว่าจะเป็นนางเอกคนต่อไปของสาวน้อยลำเพลินโชว์ เดียณัชชาคือเบอร์หนึ่งเลยนะที่เขาทาบทามหรือเขาวางตำแหน่งนี้ไว้
ค่ะ ใช
อ่าเรามาเรามาส่องดูกันไหมว่าในวันนั้นนะครับ
่
หลังจากวันปิดฤดูกาลของทางสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ย ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ เราจะเห็นโพสต์โพสต์หนึ่งในในตอนนั้นเนาะจากทางเพจสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ
ค่ะ
เพจหลักเลยเนี่ย ก็ได้โพสต์ภาพปริศนาภาพหนึ่งพี่น้องครับ อ่า ภาพปริศนาเป็นภาพ
ค่ะ ค่ะ เป็นภาพที่อ่ะมีบอสโจยมนินทร์เฮียหน่อย
อ่าฮะ
และมีบุคคลปริศนาคนหนึ่งนะคะ ที่ใส่ชุดสีชมพู
ครับ
นั่งหันหลังแล้วมีสติกเกอร์ปิด แล้วก็ใช้คำว่าอ่าบอสโจเฮียหน่อยเคาะแล้วนะว่าที่นางเอกคนต่อไปใช่ปะ
อืม
อืม ซึ่งทีนี้นะคะพอภาพนี้ถูกปล่อยออกไป ทุกคนมีการเทียบ
ครับ
ชุดเนี้ยว่าวันนั้นใครใส่
อืม อ่าฮะ
เออ มีคนเทียบว่าชุดเนี้ยใครใส่ พอแบบพอเทียบแล้วเขาก็เปิดเลยว่าเป็นน้องเดีย
อืม เพราะว่า
คอมเมนต์ด้วย
ชุดคลุมชุดนี้เป็นชุดที่เราเห็นน้องไลฟ์สดในวันนั้นพอดี น้องใส่ถ่ายไลฟ์สด อะไรสักอย่างนี่แหละในวันนั้นเนาะ ก็เลย
ค่ะ
อ่า เขาเรียกว่าโยงไป แล้วก็ซูมเข้าไป นักสืบโซเชียลก็ค้นหาแล้วก็แบบว่าส่องกัน สรุปก็คือเป็นน้องเดียจริงๆ ใช่ไหมในวันนั้น หลายๆเพจก็บอกว่าน้องเดียจริงๆนะ
คือคอมเมนต์เนี่ยสาวไอได้เข้าไปดู
อือฮึ
บาโจเราเองก็เข้าไปดูคอมเมนต์ในวันนั้นเยอะมากจริงๆรวมไปถึงแบบมีเพจหลายๆเพจเนี่ยคือได้ออกมาแบบพูดถึงว่าเอ่อว่าที่นางเอกคนต่อไปก็คือแบบเขายังไม่ได้ฟันธงแต่กระแสมาแล้วล่ะว่าเป็นน้องเดียและรูปเนี้ยคือมันเป็นที่ชี้ชัดเลยไหมว่านางเอกคนเนี้ยถูกทาบทามหรือว่าจะปั้นให้เป็นนางเอกคนต่อไปแต่เขาใช้แคปชั่นนี้ไงสาวน้อยลำเพลินโชว์ว่าเคาะแล้วไง
ครับ อืม อืม เคาะแล้วว่าที่นางเอกคนต่อไปใช่ไหม
เออ ใช่ค่ะ
อ่า ของสาวน้อยลำเพลินโชว์ฤดูกาลที่สอง ปีสอง
ค่ะ
เขาใช้คำนี้แล้วทำไมมัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วทำไมเกิดอะไรขึ้น
เออ แล้วยังไงเกิดอะไรขึ้นนี่แหละประเด็นคือเนี่ย
อืม เรา
สิ่งที่เรากำลังคือตั้งข้อสงสัยเนาะเราก็อ่ะเราก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในวงการหมอลำเนาะเราก็แบบเฮ้ยแบบเอ๊ะเราก็เข้าใจว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยเป็นน้องแน่นอนนะเพราะอะไรหลายๆอย่างเนี่ยองค์ประกอบหลายๆอย่างที่มันชี้ชัดว่าเป็นตัวน้องว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยน้องจะมาเป็นนางเอกแน่นอนแต่เอ๊ะจู่ๆกับเออประกาศลง
อืม อือหือ อืมคือเอาอย่างนี้นะ เอาอย่างนี้พี่น้อง เราเข้ามาส่องเพจหลักของทางสาวน้อยลำเพลินโชว์ในตอนนี้นะครับ เราก็เห็นว่าเนี่ยในช่วงเนี้ย
ค่ะ
เขาจะแชร์ ศิลปิน แชร์เป็นแชร์โพสต์อะไรอย่างเงี้ยเนาะของศิลปินก็คือแชร์น้องเดียเนี่ยออกมาเยอะมากอันนี้คือเพจหลักเลยนะ
ค่ะ
เนี่ยอย่างอย่างที่น้องเดียโพสต์ถึงหมุนอุ้ยปุ้ยในวันนั้นน่ะที่ขอบคุณโอกาสดีๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ที่ได้ไปร่วมงานหรือว่าร่วมไลฟ์ในวันนั้นเนาะที่บ้านน้องอุ๋งอิงอะไรเงี้ยน้องก็มาโพสต์แล้วก็ทางเพจของสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็เอาแชร์ออกมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็โพสต์นี้ก็แชร์โพสต์ของเดียออกมาอีกเหมือนกัน อ่า แล้วก็อันนี้อีกแชร์ของเดียอันนี้โพสต์เลยนะทางเพจหลักของสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยแชร์อ่าเออโพสต์เลยครับโพสต์โพสต์หน้าเพจเลยเผยโฉมความน่ารักของน้องเดียณัชชาล่าสุดที่บ้านน้องอุ๋งอิงอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อืมแล้วก็มีโพสต์โพสต์หนึ่งที่บ่งบอกว่า เหมือนเขาโพสต์เป็นปริศนานั่นแหละเอ๊ะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย อื
ค่ะ
ม ก็น่าจะในตอนนั้นน่าจะถูกทาบทามว่าจะให้เป็นนางเอกแต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับล่าสุดน้องเดียกับทางคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ได้เดินทางเข้าไปหาบอสโจแล้วก็ได้มีการลา ลงแล้วอย่างเป็นทางการเนาะแต่ก็ต้องรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทางน้องหรือทางบอสออกมาประกาศอีกทีนึงไหม ต้องรอประกาศไหมในเมื่อข่าวชัดเจนขนาดนี้
ค่ะ แต่พูดถึงแต่ว่าบอสก็ไลฟ์ไปแล้วเนาะก็คงแบบแต่ไม่แน่ใจว่าจะประกาศอีกครั้งไหมแต่ว่าไลฟ์ไปแล้วขนาดนี้ก็แสดงว่าก็คือแบบว่าความชัดเจนก็คือชัดเจนมากแล้วล่ะ
อืม ครับ
อืม
อ่ะ
ค่ะ
นี่ไงนี่ไงโพสต์โพสต์นี้สาวอ่ะเดี๋ยวเราส่งให้นะ ที่บอกว่าเนี่ยสาวน้อยลำเพลินโชว์แชร์โพสต์ของเดียออกมาแล้วบอกว่าหรือว่าแล้วก็เป็นรูปหัวใจแล้วก็เดียณัชชา
ค่ะ
ในคอมเมนต์นะครับ ในคอมเมนต์ก็บอกว่า เนี่ยจริง ขึ้นแท่นนางเอกนี่คนนี้บอกว่าอย่างนี้อืม
อ่า
แล้วก็เดียณัชชาเนี่ยก็คือเป็นอีกหนึ่งศิลปินหนึ่งนางเอกของสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่ เธอก็เคยขึ้นมารับบทบาทแทนนางเอกก้อยในช่วงที่นางเอกก้อยอาจจะไม่ได้มา
ค่ะ
ใช่ไหมนึกออกไหมเคยเห็นไหมมารับบทเป็นนางเงือกแทนนางเอกก้อย
อ่ะค่ะ
แล้วก็
อ่าอ่าใช่เคยเห็น
อืม แล้วก็ทางบอสเองก็คงเล็งเห็นว่าในวันที่นางเอกก้อยเนี่ยประกาศลงเขาก็ได้มีการประชุมกัน แล้วก็เหมือนวางตัวนางเอกคนนี้แหละที่จะขึ้นมาแทนในฤดูกาลหน้า แต่ทีนี้อ่ะมาถึงตรงนี้แล้วนางเอกน้องเดียเนี่ยได้ประกาศลงอ๋อไม่ใช่ได้ประกาศลงได้ไปลาลง
อ่ะ
แสดงว่าทางสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยก็ต้องมีการหานางเอกคนใหม่ แต่อย่างหนึ่งสาวไออย่างหนึ่งพูดได้ไหม
ค่ะอ่าแล้วไงคะ
โพสต์ที่เราพูดถึงในตอนแรกนะครับ ตอนนี้ได้ถูก
ค่ะ
ตอนนี้เขาได้ลบออกไปแล้วนะครับ ทางเพจสาวน้อยลำเพลินโชว์อันนี้เราขออนุญาตพูดถึงนะ เพราะว่าวันนั้นเราก็พูดข่าวถึงข่าวนี้เหมือนกัน
อืม
แล้วเราก็ได้มีการแคปไว้อยู่
ใช
อื่ม
อันนี้คือแบบด้วยว่าตอนนั้นอ่ะคือตอนนั้นอ่ะมันเป็นกระแสมาก
อืม
เพราะว่าช็อกหลายอย่างอ่ะช็อกหนึ่งเนาะช็อกเรื่องนางเอกก้อยเพราะว่านางเอกก้อยเองก็ไม่เคยแบบว่าออกมาพูดว่าตัวเองเนี่ยจะลงเพราะอะไรยังไงเนาะแล้วประกาศวันนั้นเลยอ่ะเรารู้พร้อมกันทั่วประเทศวันนั้นเลยเนาะ
ครับ
แล้วเราก็ได้ติดตามว่าเอ๊ะอะไรยังไงแล้วก็ทางลำเพลินโชว์ก็ได้มีการโพสต์ตรงเนี้ยออกมาเราเองก็ได้แบบมีการเก็บไว้เอ๊ะแบบเอ้ยเราก็สงสัยแหละว่านางเอกคนต่อไปคือใครอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ แล้วพอมาเป็นน้องเดียเสร็จปุ๊บที่ประกาศเนาะที่ที่ตามข่าวในวันนี้หน้าสื่อในวันนี้หรือเมื่อคืนนี้เราก็ยังไม่เอะใจเอ๊ะเดียนี่ชื่อคุ้นๆนะหรือว่าที่เขาวางไว้เป็นนางเอกคนใหม่หรือเปล่าเราก็มาค้นหาดูมาเจอรูปเก่าๆนี่แหละพี่น้องครับพอเข้าไปดูในหน้าเพจหลักแล้วก็ไม่มีก็ก็คงเป็นไปตามคาดนั่นแหละว่าน้องคงไม่ได้รับบทบาทในตรงนั้นแล้วเราก็ไม่รู้เหตุผลอะไรใดๆเหมือนกันก็ต้องรอเขาออกมาประกาศกันอีกทีหนึ่งว่าด้วยเหตุผลการลงคืออะไรเนาะและน้องจะไปอยู่วงไหนต่อไปนะครับอันนี้ก็ต้องฝากติดตามกันตอนต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะอืม
อ่ะ ครับ
อ่ะใดๆก็เป็นกำลังใจให้กันค่ะพี่น้องค่ะไม่ว่าจะเป็นทางด้านเอ่อหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะก็ขอให้ฤดูกาลหน้าเนี่ยก็เฮงๆปังๆเชื่อว่าผู้บริหารอย่างบอสโจโยมนินทร์ก็คงมีอ่าว่าที่พระเอกนางเอกคนใหม่ตัวจี๊ดนะคะก็คงเป็นคือเราเรามั่นใจว่าผู้บริหารอย่างบอสโจคือเขามีสายตาที่เฉียบแหลมเนาะสายตาที่คมมองคนออกแล้วก็คงมองว่าใครที่จะเหมาะสมในตำแหน่งนี้ต่อไปในฤดูกาลหน้าเนาะบอสโจ
ครับ อืม ครับ ครับผม
อืม
อ่ะนั่นแหละพี่น้องครับก็อ่ะก็คือเนี่ยแหละอวยพรให้นางเอกเดียนะครับน้องเดียเนาะไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็ขอให้อ่ะแฟนคลับติดตามแล้วก็แฟนคลับรักเยอะๆนะครับอ่ะมารอฟังกันว่าน้องจะไปขึ้นวงไหนอ่ะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ